เจออะไรครับ อะไรครับ
หอย นี่ไงหอย
หอย ไหน สวัสดีค่ะ นี่เรามาขี่รถเล่นชายหาดพัทยาแล้วเราก็เลยมาตรงจอมเทียนเราจะมาสำรวจทะเลตอนกลางคืนว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะน้องจิมมี่คะ โอ้ยตรงนี้มืดอ่ะนี่มามาเอาอันนี้มาด้วยจิมมี่อันนี้
เล่นเล่นตรงไหนดีอ่ะ
ตรงนู้นมามาเอานี้มานี่นะคะ ไฟส่องกบ <laughs> ปะดูดีกว่าว่าเราจะมีสัตว์อะไรหรือเปล่า โอ้ยมืดอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดไฟส่องกบก่อนจิมมี่
มันมืดเหรอ
นี่ เออนี่ไง จิมมี่เถอะดูว่าเราเจออะไรไหมนะถือไฟดีๆนะ ตรงไหนลูกไปเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึง ไปจิมมี่เดินสำรวจกันว่าเจออะไรบ้างทะเลตอนกลางคืน มืดตึบ
น้ำเย็น
น้ำเย็นปะ
เย็น
เย็นเออเย็นนะ อุ้ยน้ำเย็น <laughs> จิมมี่ดูดิเอ้ยน้ำใสมากเลยจิมมี่มาตรงนี้แล้ว นี่ส่องเลยลูก เจออะไรบ้าง เอ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะเอ้ยจิมมี่มีตัวอะไร เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ มาดูว่าทะเลตอนกลางคืนเราจะเจออะไรบ้างเพราะเมื่อกี้เจอโอ้ยน้ำใสมากอะน้ำใสแบบ ใสเห็นทรายเลยอะเดี๋ยวมามาให้ดูดูน้ำดิจิมมี่ดูน้ำหน่อย น้ำแบบใสมาก ใสเห็นทราย เธอจิมมี่เจออะไรบอกมามาด้วยนะ เจออะไรยัง
ยังเลย
มามาก็เมื่อกี้ปูวิ่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีอ่ะ เมื่อกี้เห็นปูตัวนึงอ่ะ เฮ้ยไปต่อลูก
หอยหยุดก่อน
ฮะไหนอะไร
นี่หอย
อะไร
เมื่อกี้ก็เดินมาหอยอ่ะ
หอยเปลือกหอย
เมื่อกี้ก็เดิน
เปลือกหอยใช่ไหม เฮ้ยมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะจิมมี่ส่ง มันเหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวอะไร เห็บหรอเห็บทะเลหรอ
ไหนอ่ะ
แบบมันจะแบบ เอ้ามันกระดึบอยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
หายไปไหนแล้วอะ ไม่มีต่อ นู้น น้ำหน้าเอ้ย น้ำหน้าเล่นมาก ไอ้ลูก เล่นน้ำไหมลูก
เล่น
เปียกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนนะจะจะส่งต้นไม้
ส่องต้นไม้เพื่อ เจออะไร
หนอนอ่ะ
หนอนหนอนอยู่บนต้นไม้ค้างคาวค้างคาว
ไหนอ่ะ
บินไปเมื่อกี้ค้างคาว เจอไหมครับนักสำรวจ
หนอน
หนอน
ส่งมีชีวิต ส่งส่งมีชีวิตก่อน
ส่องเลยนะ
ส่งมีชีวิตอยู่ในน้ำอยู่อยู่ในน้ำทะเลไม่ใช่อยู่อยู่บน
ไหนมาดูตรงน้ำทะเลเร็วจิมมี่มาสำรวจน้ำทะเลนี่ไงนี่ไงอะไรอันนี้อะไรขาวๆนี่จิมมี่ นี่นี่นี่ เปลือกหอยเหรอ
ใช่
เปลือกหอยอ้าวไปแล้ว
นี่ไงเนี่ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเปลือกหอยใช่เราเจอเปลือกหอยหนึ่งอัน มีคนมาตกหมึกเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปแจมกับเขานะคะ เราจะไปตกหมึกแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เจอไหมครับ น้องจิมมี่ยังไม่เจออะไรเลยเหรอครับ อะไรครับอะไรครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้จิมมี่เห็นปู
ใช่มันเป็นแบบเหมือนตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงทรายอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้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 มาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มาอยู่ตรงทรายอ่ะเมื่อกี้จิมมี่เห็นปูอยู่ตรงทราย
ปูเหรอลูก
อืม
ไปไหนแล้วอ๋อปูมันฝังทรายไปแล้วอะดิ ไหน
นี่ไง
ทรายดูดทรายดูดขา
ซีดูดเลย
อะไรครับ ไม่มี
เอ้ยค้างคาว
บินไปใช่ไหม
เอ้ยนั่นไง
เอ้ยนั่นไงนั่นไงค้างคาวค้างคาวใช่ใช่ อุ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไหมคะ น้องๆเห็นไหมน่ะค้างคาวไปแล้วไปไหนแล้วอะลูกไปแล้ว นี่นี่นี่ค้างคาวอุ้ยมืดมืดมืดมองไม่เห็น บินไปแล้ว
มันมันบินเร็วอ่ะ
ใช่มันบินเร็วมากเลยนะ
นั่นไงอยู่ตรงผีเสื้อ
ไปนู่นแล้ว สรุปเราไม่เจออะไรเลยใช่ไหมจิมี่
ใช่
เราเจอแค่เปลือกหอยคือเราเห็นปูแต่ว่าเราถ่ายไม่ทัน เราเห็นปูแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันแต่คือทะเลตอนกลางคืนน้ำใสมาก มีมีอีกไหมลูกมีค้างๆไหม
หนอน
ไม่เจอเลย ไม่เจอ เจอปูแต่ก็ถ่ายไม่ทันมันวิ่งลงทรายไปเร็วมาก อืม บอกไปเล่นน้ำกันไหมจิมี่ เอาปะ มีอะไรอีกอ่ะ ดูสิ บอกเพื่อนๆสิลูกเจออะไรอีก เจออะไรครับ อะไรครับ
หอย นี่ไงหอย
หอย ไหน ไหน
นี่ไง
ไหนโชว์ดิ
นี
หอย่ตัวเล็กแบมือดิ ใช่ หอย เปลือกหอย
อ่ะ อืม
ปล่อย ปล่อยดิลูก โอเค เปลือกหอย เปลือกหอยเพียบเลย เปลือกหอยสวยด้วย
อันนี้เปลือกหอยกาบ
เปลือกหอยกาบ
อืม
ใช่หรอ
ใช่เนี่ย
ไหนดูดิ ใช่ไหม
ใช่
หอยอะไรไม่รู้อ่ะ
หอยกาบ
รู้จักได้ไงเนี่ย
รู้จักหอยกาบ
โอ้ยรู้จัก อะไรอีก อันนั้นตัวอะไร อันนี้เป็นกิ่งไม้
เฮ้ยรอยเท้า
รอยเท้าเฉยๆ
รอยรอยเท้าจิมมี่
รอยเท้า jimmy ใช่ ไม่มีเลยอ่ะ jimmy สรุปเราเจอแค่เปลือกหอยเหรอ เราเจอแค่เปลือกหอยแล้วก็ปู ที่วิ่งไปแต่เราถ่ายไม่ทัน แล้วก็อะไรอีกอะลูก ตัวอะไรไม่รู้เล็กๆ ใช่ปะ เราเจออะไรอีก
เออกิ่งไม้
กิ่งไม้แล้วก็ค้างคาวเมื่อกี้ทะเลตอนกลางคืนเราเจอแค่นี้ นี่น้องจิมมี่อันนี้อะไรอะคะ อะไรคะ นี่คืออะไรอะ ก้อนหินเหรอ ก้อนหิน เมื่อกี้มีปลาด้วยอ่ะ ปลาไปไหนแล้ววะจิมมี่ ปลาไปไหนแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปลาหายไปแล้วอ้าวปลาไปไหนแล้วว่ายไปไหนแล้ว หนีเราไปเสียแล้ว หาไม่เจอเลย นุ้นมีพี่เขาตกปลาอยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าพี่เขาได้อะไรกันจิมมี่ไปดูดิพี่ได้อะไร ฮะ อะไรอะไร
เฮ้ย ใบไม้
ใบไม้จิมมี่ดูดิพี่เขาตกได้อะไรลูก ขอพี่เขาดูหน่อย พี่เขาได้อะไร ดูดิ ไอ้ ขอดูหน่อยนะคะ นี่ไง
ว้าว
พี่เขาได้ปลาโอ้ยปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น
ไปเล่นไปดิ
พี่ได้ปลาเพียบเลยอ่ะ พี่ได้ปลาเพียบเลย พี่ตกปลาลูกพี่ได้ปลาเพียบเลย ปลาดิ้นปลาดิ้นปลา ปลาอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมทำหน้างั้นนะ ฮัลโหล แบตหมดนะ
ดูดูป่า
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน เพราะว่าน้ำน่าเล่นมาก โอเค bye bye แล้วเหรอ
บ๊ายบาย
bye bye
ต้องมีชีวิตอันไหนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.